อันนี้ก็พามาดูแมปอีกรอบหนึ่งนะ ก็ นั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็จะลงก็แมปนี้ก็จะอันนี้ไปพอดีนะ อัปเดตไปพอดี ก็มากับคนหนึ่งนะเออ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะ ก็ นั่นแหละ ก็คือมันมีไอ้ รถ monster truck มาแล้วนะ ว่าแต่เขาทำอะไรนี่ อุ้ย ตกใจหมดเลย แป๊บหนึ่งนะหารถก่อน monster truck จะเป็นคันเนี้ย ไอ้คันไหนวะ นี่ อันนี้ที่ไปเอามาถล่มเมือง ควม ซึ้งและมาเล่นติดเล่นอะไรก็ไม่รู้ นี่เขาก็มีเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวผมหารถไปทำหน้าปกก่อนไหมนะ รถที่ผมเข้ามาเล่นแรกๆก็คือที่ผมซื้อเลยก็น่าจะเป็น ที่เป็นรถแบบอะไรวะ กึ่งรถแร่ในคันนี้ เขาจะมาไหม ไม่มาแล้วไปแล้วนะ ไป ก็เดี๋ยวเอาคันนี้ไปปกคลิปนะ ไปถ่ายกับไอ้ monster truck นะ แล้วก็ตอนประมาณ1 ทุ่มเดี๋ยวผมจะถ่ายรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวขับไม่ช้ามากแล้วกัน ขับแบบเก็บเอ้ย มันงัดรถอีกอ่ะโอ้แย่ แย่ อุ้ย เบรกใส่ ก็นั่นแหละ รถคันนี้ก็เป็นรถคันแรกเลยแหละที่เป็นรถแรที่ผมซื้อไว้นะ ก็เสียงนี่ ก็เป็นรถแบบ safety อ่ะ safety car ก็ขับทั่ว map เลยนะขับรอบ map เลย เก็บบรรยากาศนะ ขอโทษด้วยที่เสียงอาจจะดังไปนิดนึงผมลืมปรับเสียง น่าจะไม่ปรับว่ะ เดี๋ยวปรับก่อนนิดนึง มาก็แบบ นั่นแหละนะก็ขับรอบแมปไปเลยนะ ขยันยัดรถจังเลยดิไปนั่งดูดิ ก็จะมีคลิปที่แบบถ่าย insert ไปแล้วนะ ลงไปในคลิปช็อตอะ ถ่ายบนคอมไม่รู้กดอะไรแล้วอะลืมไปแล้วไปหาปุ่มกดเอาเองนะผมลืมแล้ว อุ้ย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 บ้าน บรา คราวนี้ก็ได้เดี๋ยว แล้วก็มันจะมีคันที่ผมเจอครั้งแรกก็น่าจะเป็นไอ เจสโก้ไอซ์ลูดนะ อ่ะ ยังไงนี่ ไปไหม เอา99 ก็คนนี้10วันผมแลกกับไอคนต่างชาติคนหนึ่งไปแล้วนะ ก็เลยใช้ไม่ได้ แล้วก็ ขับแบบทั่วแมปเลยนะ ก็ นี่นะทุกคนเป็น monster truck ใส่ทันหน้าปกนะ โอเคเรียบร้อยไป อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรถ่ายไปเฉย <laughs> ถ่ายไปเฉยไม่มีอะไรอยากถ่าย อุ้ย ก็นั่นแหละมันจะไอ้นี่แหละ คือเมืองนี้ก็จะหายไปแล้วนะทุกคน ก็ทำไมผมถึงไม่เข้าเซิร์ฟทดลองใช่ไหมก็คือผมมาอยากมาเก็บบรรยากาศของ map เก่าก่อนนะ ก็เลยยังไม่เข้าเซิร์ฟส่วน เซิร์ฟทดลอง นั่นแหละผมก็เลยยังไม่เข้า เนี่ยก็จะเป็นคันนี้นะที่มันจะมาชนเมืองมั้ง เพราะครั้งที่แล้วอ่ะก่อนที่ map นี้จะมาก็จะเป็นภูเขาไฟระเบิด เพราะผมไปดูคลิปเก่าๆมา ไปขับเก็บบรรยากาศต่อ ขับขึ้นสะพานแล้วกันนะ ถ้าได้ผมนะก็น่าจะชนเมืองมั้งเนี่ย Monster Truck นะ ถ้าได้ผมเดา ก็น่าจะขับชนเมืองนะ แล้วเมืองก็น่าจะระเบิดตู้ม อะไรวะ ตู้มอะไร นั่นแหละ ก็น่าจะ ถล่มไปตอน1 ทุ่มพอดีมั้ง ตอนที่มาอัปเดตนะ พอไดวี่เอ็มพายอัปเดตปุ๊บหลังจากนั้นก็คือแบบนี้ก็จะ ทำลายไปทันที นั่นแหละ ทำลายไปทันทีเลยนะ เนี่ยล้อมันเตรียมหมุนแล้วเนี่ยดูดิ ก็แอบใช้ได้เหมือนกันนะก็นั่นแหละ แบบนี้ก็อยู่กับผมมาประมาณเท่าไหร่แล้วอ่ะ2 ปีได้แล้วมั้งเกือบ2 ปีได้แล้ว เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้เล่นด้วย เข้าไปไหนละ อุ้ยเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นไอ้ Street Race Street นะ Street Race นั่นแหละ ทุกคนก็จะเห็นคลิปนี้ หรือเมืองนี้เป็นเมืองสุดท้ายแล้วนะ ไม่ใช่เมืองสุดท้าย เป็นแบบ เรียกว่าไงอ่ะ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมมาขับบนเมืองนี้ นะ คืออะไร ขับรอบ ขับรอบแมปเก็บบรรยากาศ แป๊บนึงเก็บก่อน อะไรวะ แบบรีเวทรี ฮะ อะไร ไม่ใช่นะ อะไร อะไร อะไรอันนี้ผมงงอยู่เหมือนกันนะ แอบงงนะ เดี๋ยวไปขับตรงแท็กเลสก่อนนะ เพราะตอนบินมามันไอ้นี่ มันไม่เห็นนะ ปกติผมจะชอบบินไปอย่างนี้แหละ โอ้ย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  นี่เห็นไหมแบบเป็นสะพานแบบ ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้เป็นทางแบบบ่อยเลยแหละที่เรามาไม่ได้ขับตรงนี้นะ นี่เป็น drag race แต่ก็ชื่อ มา ขับรอบแมปเลยนะ คือขับรอบแมปเลยแหละ เอาแบบ ไป นี่เป็นตึกอิลิส เออ ไปละ ไปขับรถสักรอบนึง ก็ขับรอบเมืองเลยอะนะ เป็นแบบเก็บความทรงจำนะ ที่เรามีให้กับแบบนี้ อะไรวะ มีเด็กขับ คือบินมันไม่ได้บรรยากาศไงก็เลยเอารถมาขับแทน อันนี้เป็นรถเติมรถแรกของผมเลยนะ เติมคันแรกของผมเลย โจ๊กเติม นั่ง ขับไปเรื่อยๆนะ เก็บชมบรรยากาศด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไงล่ะ มันเปี้ยเลย เรามาเล่นมือถือกัน เดี๋ยวตรงนี้ทุกคนก็จะผ่านหมดแล้วนะตรงนี้ คือแมปใหม่มันมีเมืองสองเมืองนะเป็นเกาะใหญ่ๆเลย ซึ่งเครื่อง Android ผมมันไม่สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าเครื่องผมดีเกินไป เครื่องผมดีเกินไปไม่ได้ ก็คือขับรอบแมปจริงๆนะเนี่ย ขับรอบแมปเลยอ่ะ ดูดิชน นี่นะ เนี่ยเราจะตามบ้านตามเมืองนี้แหละ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้ว โอ้โห โคตรใหญ่เลย ใหญ่แล้วก็อันนี้ด้วย สองอย่าง คือมันไม่ได้เล่นแบบนี้ นี่นะก็จะเป็นหมู่บ้านนะตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะ อันนี้บ้านตอนคริสต์มาส ขับรอบแมปจริงๆเลย มาตรงโซนนี้แหละ เดี๋ยวไปขับในเมืองต่อนะ เรียกได้ว่าเก็บบรรยากาศ อุ้ย นั่นแหละ ก็คือชมไปเรื่อยๆนะ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงตอนไอ้นี่มั้ง หรือไม่ก็ลงเลยอะ ว่า ตอนนี้ มันจะถล่มแล้ว เดี๋ยวถ้ามันถึงตอนใกล้ถล่มก็คือเดี๋ยวผมจะถ่ายนะ นี่นะมาขับรอบแมปเรื่อยๆ เฮ้ยมีท่าเรือนี่ ท่าเรือเราไม่ค่อยมาเลย นี่ ถ้าบนคอมก็จะใช้ไอ้ fix camera ได้มั้ง แต่นี่ผมใช้ในมือถือก็ใช้ไม่ได้ ทำไมมันลื่นจังเลย <laughs> เออมีเสียงเพลงไหมเนี่ย มีขอโทษด้วยนะ เออ อันนี้ขับรอบเมืองนะ ก็คือไม่ได้ขับหรอกแต่ว่าขับรอบเมืองเฉย ก็คือผมติด cardealership tycoon ก็เลยไม่ได้มาเล่นแบบนี้บ่อย เออ อันนี้เป็นสนามดริฟต์เก่านะทุกคน เผื่อใครไม่รู้นะ มันเพิ่งเล่นใหม่นะ นี่นะจริงๆอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาเอาไว้ตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็จะมีโรงงาน เมื่อกี้มีโรงงานอะไรไม่รู้ เป็นรถที่แบบเก็บชิ้นส่วนนะ ก็จะเป็นปอร์เช่อะไรสักอย่างนะ นี่ อันนี้เป็นตอนประกอบ แล้วก็จะมีบัตร อุ้ย <laughs> เดี๋ยว แล้วก็จะมีมาด้า787ด้วยนะที่ผมไอ้นี่ เก็บชิ้นส่วนมานะ ก็คือแบบนี้คือเขาจะเปลี่ยนใหม่แล้วแหละ ก็เลยมาขับรอบเมืองให้ทุกคนดูนะ จำบรรยากาศ มีเสียงเพลงขออภัยนะ เสียงรถมันดังเกินนี่ก็ขออภัย โอ้ ชนเลยดิ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เคยเป็นสนามซีซั่น 11มาก่อนนะ2ดิ เออซีซั่น12 2ไอ้ตรงนี้มันเคยเป็นซีซั่น12มาก่อน มาก่อนอีกที แล้วก็ถูกลบไปแล้ว นั่นแหละ ก็เลย ก็เสียใจนะตรงนั้น โอเคก็แบบนะ ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือดูคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆ ครั้งหน้า สำหรับวันนี้เป็นบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันตอนแมปมันถล่มนะ บาย